ครับมามาพูดคุยกับชื่ออะไร
เก่งลูกไก่ครับ
ฮะ
เก่งลูกไก่คนเมืองช้างฟาร์ม
เก่งลูกเก่งลูกไก่ใช่
คนเมืองช้างฟาร์มครับ
โอ้โหเก่งลูกไก่โอ้โหชื่อนี่ชื่อนี่สุดสุดยอดแล้วอ่ะชื่ออ่ะนะ
ชื่อไม่เหมือนใคร
ใครตั้งชื่อให้เนี่ยเอา
แม่
ไอ้คนนี้เหรอทำไมชื่อเก่งลูกไก่
แม่ชื่อไก่ครับ
แม่ชื่อไก่พ่อล่ะ
พ่อ
พ่อพ่อชื่อเก่ง
ลูกมันมันชื่อเก่ง มันชื่อเก่งแม่แม่มันชื่อเก่งลูก
ฮะ เอ้าแม่ชื่อ
แม่ชื่อไก่ผมชื่อเก่ง
เราชื่อเก่ง
ครับ
เก่ง ลูกไก่โอ้เข้าใจละชื่อเก่ง ลูกไก่ก็คือแม่เขาชื่อไก่ โอ้โหเก่งลูกไก่วันนี้น็อกได้เลย
ครับ
คิดไหมว่าจะน็อกได้
ไม่
แล้วมันน็อกที่ท่าไหนอะ
ไม่รู้ครับลูกฟุกมั้ง
ฮะ เฮ้ยไม่ฟุกนะเออน็อกได้นะชกมากี่ครั้งแล้ว
ห้าสิบครับ
ห้าสิบครั้งอายุเท่าไหร่ละ
สิบเก้า
สิบเก้าปีชกห้าสิบครั้งแล้วนะเป็นแชมป์ที่ไหนไหม
ยังครับ
ยังไม่เหรออยากเป็นแชมป์ที่ไหน
ได้หมดครับ
ได้หมดนะถ้าสดสดชื่น <laughs> โอ้เก่งลูกไก่วันนี้เก่งมากเลยอยู่จังหวัดไหน
บุรีรัมย์ครับ
พ่อมาไหม
ไม่มาครับมา
แม่ล่ะ
แม่แม่ทำงานอยู่ตรงนี้
อ๋อดูดูทีวีเนาะนะ
แม่ครู
ดูเพจ เอาเก่งลูกไก่บอกแฟนมวยติดตามหน่อยน้องเอา
ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ผมทำสำเร็จแล้วครับ
โอ้โหทำสำเร็จแล้วอ่ะ เออโอเคไหนหัวหน้าค่ายไหมเนี่ย คนไหน เอ้าหัวหน้าค่ายมามามาเป็นไงบ้างเนี่ย เก่งลูกไก่เนี่ย สายแววมากเลยวันเนี้ย มั่นใจไหมเนี่ยยังไงอ่ะ
ก็ห้าห้าสิบห้าสิบครับ
โอ้วันนี้ห้าสิบห้าสิบโอ้น้องเอาชนะได้นะ
ครับครับ ครับครับ
ยังไงอนาคตน้องอ่ะ
ครับก็ต้องดูต่อไปครับครับ
เหรอ วันนี้มีอะไรปรับปรุงแก้ไขไหมเนี่ย
ก็ยังการทำน้ำหนักครั้งแรกก็ยังดูแผ่วๆเหนื่อยๆอยู่ครับ
โอ้ยเหรอโอ้เก่งแข็งแรงมากเลย เก่งลูกไก่ไก่นะครับ เก่งลูกไก่เนาะคุณแม่ชื่อไก่ ลูกชื่อเก่ง เอาละครับเอาบอกแฟนมวยติดตามค่ายหน่อยลูกพี่เอา
ครับก็ฝากติดตามค่ายมวยเล็กๆ
เออ ชื่ออะไร
จนๆจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับค่ายมวยมนศักดิ์สุพรรณครับ
ชื่ออะไร ฮะ
ค่ายมวยมนศักดิ์สุพรรณครับ
บนบน
มนศักดิ์สุพรรณ
เอ้า แล้วทำไมไม่มนศักดิ์บุรีรัมย์ทำไมเป็นสุพรรณอ่ะ
คือมันก็มีที่มาครับ
เหรอ
คือหัวหน้าค่ายสองคนเอาชื่อมารวมกัน ชื่อมนศักดิ์กับชื่อสุพรรณเอามารวมกัน
อ๋อ ชื่อไม่ใช่จังหวัดสุพรรณนะ
ไม่ใช่
อ๋อ มนศักดิ์สุพรรณนะครับจำให้ดีเลยนะค่ายนี้เนาะมีนักมวยกี่คน
ครับครับ มีสามสี่คนครับ
เอาละครับสามสี่คนนะฮะ มีแต่เด็กเยาวชนขึ้นมานี่ นี่ครับก็ดาวลูกไก่นะเอ้ยชื่ออะไรเก่งเก่งลูกไก่นะนี่นะ
เก่งเก่งเก่ง
เอาละครับผมขอบคุณมากครับ
ครับครับ